พุทราแช่อิ่มนะคะ ตัวนี้มาพร้อมพริกเกลือเลยนะ กรอบมาก พุทราแช่อิ่มแบบไร้เม็ดนะทุกคนของชาววังนะคะ ตัวนี้ได้มา 3 ถุงแบบนี้เลยนะคะ แล้วเขาให้พริกเกลือมาเยอะมากๆเลยนะคะ ให้มา 5 ห่อแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องทำพริกเกลือเองเลยนะ เห็นรีวิวเยอะจนอดใจไม่ไหวจนต้องสั่งมาลองทุกคน เดี๋ยวไปชิมดูกันว่าเป็นยังไง พุทราแช่อิ่มนะคะ ตัวนี้มาพร้อมพริกเกลือเลยนะ กรอบมาก หวานนิด แล้วก็เค็มนิด อร่อย ลูกใหญ่มาก